ป่าลึกแถบชายแดนในภาคเหนือ เป็นสถานที่ที่ไม่มีชื่อปรากฏบนแผนที่ เป็นป่าทึบที่ปกคลุมด้วยความเงียบงันและความลับเก่าแก่ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ป่านั้นเชื่อว่า ภายในมีบางสิ่งดำรงอยู่ บางสิ่งที่ว่าไม่ใช่มนุษย์ และไม่ใช่สัตว์ มันเฝ้ามอง มันจดจำ และมันไม่เคยให้อภัย ในฤดูแล้งปีหนึ่ง กลุ่มพรานป่าห้าคนเดินทางเข้าป่าโดยไม่สนใจคำเตือนของคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านข้างป่า พวกเขามีเป้าหมายเดียวกันก็คือ การล่าสัตว์หายากเพื่อเงินก้อนโต สัตว์ป่าหายากในเขตต้องห้ามนี้มีราคาสูงลิบ และข่าวลือว่ามีเสือดำขนาดใหญ่แฝงตัวอยู่ในความมืด ก็เพียงพอที่จะจุดประกายความโลภให้พวกเขาเดินลึกเข้าไป แสงแดดยามเช้าทะลุผ่านม่านใบไม้หนาแน่น เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่แนวเขตที่คนท้องถิ่นเรียกว่าป่าเจ้าพ่อ เสียงนกก็เงียบลงทันที อากาศรอบกายก็เย็นวูบอย่างไม่มีสาเหตุ วันแรกผ่านไปอย่างปกติดี พวกเขาตั้งแคมป์ริมลำธาร ติดตั้งกับดัก กลางคืนมืดสนิทจนไม่เห็นแม้แต่มือตัวเอง ไม่มีแสงของหิ่งห้อย แสงจันทร์ถูกเมฆหนาทึบกลืนกิน รุ่งเช้า พวกเขาพบรอยเท้าใหญ่ผิดปกติใกล้ลำธาร รอยเท้าสัตว์เหมือนเสือ แต่ใหญ่ผิดธรรมชาติ ลึกจนพื้นหญ้าทรุด หัวหน้าพรานมองดูด้วยสายตาเปล่งประกาย แล้วชี้ให้ทุกคนลุยลึกเข้าไปในป่า พวกเขาไม่รู้เลยว่าขณะเดียวกันนั้น บางสิ่งบางอย่างในป่ากำลังตื่นขึ้น คืนนั้นเสียงแปลกประหลาดดังขึ้นรอบแคมป์ ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่า เสียงเหมือนไม้ไผ่หักตามจังหวะเดิม เสียงกระซิบหลายเสียงดังลอดออกมาจากความมืด เสียงลมหายใจหอบเหนื่อยดังอยู่หลังต้นไม้ใกล้ๆ ไม่มีใครกล้าเอ่ยอะไรออกมา พวกเขานั่งเงียบ ตาจ้องเข้าไปในความมืดรอบตัว เช้าวันต่อมา หนึ่งในพรานหายตัวไป เต็นท์ของเขาถูกฉีกขาดด้วยกรงเล็บใหญ่ เลือดกระเซ็นเป็นทางยาวเข้าไปในป่าทึบ ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ เหมือนถูกลากไปเงียบๆในตอนดึก ไม่มีใครพูดอะไร แม้กระทั่งตอนที่พวกเขาเก็บของย้ายแคมป์ พวกเขาไม่กล้าย้อนกลับ และเลือกเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ ยิ่งลึกเข้าไป ความผิดปกติก็ยิ่งชัดเจน ต้นไม้บางต้นมีรอยสลักประหลาด เหมือนอักขระเก่าแก่ที่ไม่มีใครรู้จัก บางต้นเหมือนมีคราบเลือดแห้งกรังเกาะอยู่ตามลำต้น ผืนดินบางจุดยุบตัวลง เหมือนหลุมศพที่ถูกกลบฝังอย่างลวกๆ ในคืนนั้นเอง พรานคนที่สองก็หายตัวไปพร้อมกับเสียงกรีดร้อง แต่พวกเขาไม่กล้าออกมาดู เช้าตรู่มีเพียงเศษเสื้อเปื้อนโคลนวางอยู่หน้ากองไฟเท่านั้น ความกลัวเริ่มกัดกิน พรานอีกสามคนเหลือบมองกันด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ไม่มีใครกล้าถาม ทั้งสามเดินหน้าต่อโดยมีเสียงฝีเท้าอีกคู่ตามอยู่ห่างๆ เสียงนั้นใกล้เข้ามา เสียงลมหายใจหนักๆ เสียงฝีเท้าเปียกน้ำ เสียงขูดของเล็บที่ลากบนเปลือกไม้ ในวันที่สี่ พวกเขาพบกับซากกวางถูกฉีกครึ่งกลางทางเดิน ลำตัวแห้งกรัง แต่ไม่มีรอยเท้าของสัตว์ใดรอบตัว มันถูกวางไว้กลางทาง เหมือนเป็นของเครื่องเซ่นบูชายัญ ในเย็นวันเดียวกันนั้น พวกเขาเจอกระท่อมกลางป่า มันเก่าโทรมจนแทบพัง แต่ยังคงรูปทรงอยู่ได้อย่างประหลาด เหมือนถูกบางสิ่งบางอย่างรักษาเอาไว้ ภายในมีของแปลกประหลาด แขวนด้วยเศษเสื้อผ้าเก่า ซากกระดูกเรียงเป็นแนวบนพื้น และแท่นหินกลมอยู่กลางห้อง รอยเลือดสดยังคงเปื้อนอยู่บนแท่น พวกเขาอยู่ในนั้นไม่นาน ก่อนจะตัดสินใจหนี แต่ทันทีที่พวกเขาออกมา ก็พบว่าป่ากลายเป็นอีกที่หนึ่ง พุ่มไม้เปลี่ยนไป ต้นไม้รอบๆไม่ใช่ชนิดเดิม เส้นทางที่เคยเดินหายไป มันไม่ใช่การหลงป่า แต่มันคือการถูกป่ากลืนกิน ในคืนนั้น ฝันร้ายกลายเป็นจริง พรานคนที่สามเริ่มคลุ้มคลั่ง เขาพูดพร่ำถึงดวงตาในความมืด เสียงกระซิบที่ไม่ยอมหยุด และเงาสูงใหญ่ที่เดินตามเขาตลอดวัน กลางดึก เขาหายไปจากแคมป์ และเช้ามาก็พบเพียงรอยเล็บข่วนยาวหลายเมตรบนต้นไม้ กับเลือดที่เขียนเป็นข้อความว่า กลับไปไม่ได้แล้ว พรานที่เหลือสองคนเริ่มเสียสติ พวกเขาเดินในป่าเหมือนคนลนลานคลุ้มคลั่ง กลางวันกับกลางคืนเริ่มไม่แตกต่างกัน เวลาเหมือนติดอยู่ในลูป บางครั้งพวกเขาเดินทั้งวัน แต่พระอาทิตย์ไม่เคยตก บางวันกลับมืดสนิทตั้งแต่ช่วงสาย ความหวังที่พวกเขามีเหลือเพียงแค่การมีชีวิตรอดไปวันๆ หนึ่งในนั้นล้มป่วย อาเจียนเป็นเลือด ตัวร้อนจัดเหมือนไฟสุม เขาตายไปในคืนนั้น ร่างแห้งลงอย่างรวดเร็ว อีกคนเหลือเพียงตัวคนเดียวในป่าที่เงียบสงัด เขาหนี วิ่งทั้งคืน แต่ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี แต่เสียงฝีเท้าไม่เคยห่าง เสียงกระซิบเริ่มพูดชัดขึ้น พูดด้วยภาษาที่เขาไม่รู้จัก แต่เข้าใจว่าคือคำสาป เสียงร้องของสหายที่ตายไปดังวนกลับมา เหมือนทุกเสียงในป่ากำลังสวดภาวนาให้เขาหายไปเช่นเดียวกัน ในที่สุดเขาก็ล้มลงใกล้ลำธารสายหนึ่ง เห็นเงาสะท้อนตัวเองในน้ำ เงาตัวเองที่มีเลือดท่วมหน้า เงาอีกตัวไม่ใช่เขา แต่เป็นร่างดำยาว มีเขี้ยวโค้งยาวเหมือนงาช้าง และดวงตาสีแดงก่ำยืนอยู่ใกล้ๆ เขาพยายามลุกหนี แต่ขาเหมือนถูกมัดไว้ รากไม้เหมือนจะเติบโตขึ้นทันที พันรอบแขนขา เขารู้แล้วว่ากำลังจะตาย ในตอนเช้าของวันหนึ่ง ชาวบ้านใกล้ป่าเห็นสิ่งแปลกประหลาด คนแก่ในหมู่บ้านพยักหน้าเบาๆ ก่อนจะปักธูปกลางลานวัด แล้วกล่าวเพียงว่า เจ้าป่าไม่ให้อภัย บ้านไม้สองชั้นริมเมืองเก่าถูกปล่อยร้างมานานกว่าสิบปี ผนังด้านนอกถูกเถาวัลย์รัดแน่น หลังคาบางจุดถล่มลงมา หน้าต่างถูกปิดตายด้วยไม้กระดาน ทุกอย่างเงียบสงัด ในอดีต บ้านหลังนี้เคยเป็นฉากหนึ่งในคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ครอบครัวหนึ่งถูกพบเป็นศพในห้องใต้ดิน ศพพ่อแม่ถูกมัดมือมัดเท้า ท้องถูกคว้าน ส่วนลูกสาววัยเจ็ดขวบถูกตัดลิ้น และวาดรูปหัวใจด้วยเลือดไว้เต็มผนัง แม้ตำรวจจะสรุปว่าเป็นการฆ่ากันเองจากอาการทางจิตของแม่ แต่ไม่มีใครเชื่อ และไม่มีใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้นอีกเลย แต่กับกลุ่มวัยรุ่นเจ็ดคน นั่นคือสถานที่ท้าทายสำหรับเกมซ่อนหา พวกเขาเช่ารถ ขับตรงไปในคืนเดือนดับ จุดหมายคือการบันทึกวิดีโอลองของ เพื่ออัปโหลดขึ้นโซเชียล ทุกคนคิดว่าเป็นแค่เกมตลก ไม่ต่างจากเรื่องเล่าผีที่แต่งขึ้นในอินเทอร์เน็ต พวกเขาพกไฟฉาย กล้องติดตัว และเสื้อผ้าลำลอง พร้อมจะสนุกสุดเหวี่ยง ในสถานที่ที่เคยมีเรื่องน่ากลัว ประตูไม้ส่งเสียงลั่นเมื่อเปิดออก กลิ่นเก่ากับกลิ่นเลือดจางๆ ยังคงลอยฟุ้ง พื้นไม้ส่งเสียงกรอบแกรบ ใต้ฝ่าเท้า ห้องนั่งเล่นนั้นถูกปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนา เฟอร์นิเจอร์ถูกทิ้งไว้เหมือนเดิม พวกเขาแบ่งหน้าที่กัน หนึ่งคนจะเป็นคนหา ส่วนที่เหลือจะกระจายตัวไปซ่อนทั่วบ้าน กติกาง่ายๆก็คือ ห้ามออกนอกตัวบ้าน และเกมจะจบก็ต่อเมื่อทุกคนถูกค้นหาจนพบ หรือครบหนึ่งชั่วโมง เกมเริ่มขึ้นเมื่อไฟฉายส่องขึ้นเพดานแล้วหมุนตามเข็มนาฬิกาครบหนึ่งรอบ ก่อนจะดับลงเป็นสัญญาณเริ่มต้น เสียงฝีเท้ากระจายออกไปตามห้องต่างๆ คนหนึ่งแอบใต้เตียงเก่า อีกคนซ่อนในตู้เสื้อผ้า บางคนปีนขึ้นไปบนห้องใต้หลังคา แต่ละคนมีรอยยิ้มบนใบหน้า ไม่รู้เลยว่าเกมนี้จะไม่มีทางจบได้อย่างที่คิด ผู้หาเริ่มหาอย่างช้าๆ ไฟฉายในมือกวาดผ่านผนังลอกล่อน และภาพถ่ายครอบครัวที่ยังคงแขวนอยู่ตรงทางเดิน มีรอยนิ้วมือเปื้อนเลือดบนกรอบรูป แต่ก็ไม่มีใครสังเกตเห็น ไม่ถึงห้านาทีแรก เขาก็พบผู้เล่นคนแรกในห้องน้ำชั้นสอง ทุกอย่างยังปกติ พวกเขาหัวเราะเบาๆแล้วเริ่มเดินหาคนต่อไป เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งผ่านโถงชั้นล่าง ทุกคนหยุดนิ่ง ผู้หาเล็งไฟฉายลงไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เสียงยังคงดังอย่างชัดเจน เหมือนมีคนวิ่งเล่นไปมา จากนั้นเสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นจากห้องครัว เสียงหัวเราะของเด็กหญิง พวกเขารีบลงไปแต่ไม่พบใคร กลับเจอรอยเท้าเล็กๆ เปื้อนโคลนเปียกใหม่ๆ เดินวนรอบโต๊ะอาหาร รอยเท้าหายไปตรงประตูห้องใต้ดิน มีใครบางคนเสนอตัวจะลงไปตรวจดู แต่เขาก็ไม่กลับขึ้นมาอีกเลย ไฟในบ้านเริ่มกระพริบ หน้าต่างบางบานเริ่มเปิดเองอย่างแรง ลมพัดเอกสารเก่าบินว่อน มีแผ่นหนึ่งลอยมาติดกำแพง แสดงข้อความเขียนด้วยเลือดว่า ขอเล่นด้วยคน ผู้เล่นเริ่มตื่นตระหนก พวกเขารู้แล้วว่ามีบางสิ่งเข้ามาในเกม และมันก็ไม่ใช่คนในกลุ่ม คนที่แอบในตู้เสื้อผ้าถูกพบอีกครั้ง แต่เขานั่งนิ่ง ดวงตาจ้องไปข้างหน้าเหมือนถูกสะกด ริมฝีปากสั่น เขาพูดไม่ได้อีกแล้ว กล้องที่เขาพกไว้บันทึกภาพสุดท้าย เป็นเงาร่างเล็กๆเดินเข้ามาใกล้ตู้ ดวงตาดำสนิท มือเล็กเหี่ยวย่นยื่นออกมาช้าๆ ก่อนที่ภาพจะดับวูบไป ชั้นใต้ดินส่งเสียงเหมือนมีของหนักลากบนพื้น คำรามต่ำๆ ดังขึ้นมาจากความมืด กลิ่นเหม็นคาวคละคลุ้งขึ้นมาผ่านบันไดไม้ เสียงฝีเท้าเด็กยังคงวิ่งอยู่ตามทางเดินทุกชั้น เสียงหัวเราะกลายเป็นเสียงกรีดร้อง ผู้เล่นอีกสองคนตัดสินใจหนี พวกเขาพุ่งไปที่ประตูหน้า แต่พบว่ามันเปิดไม่ได้ เหมือนถูกตอกตะปูจากด้านนอก หน้าต่างทุกบานกลายเป็นกระจกทึบ แสงไฟจากภายนอกหายไปหมด บ้านทั้งหลังกลายเป็นอีกโลกหนึ่ง เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้น เวลาครบหนึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ไม่มีใครชนะ เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังก้องไปทั่วบ้าน ก่อนจะเงียบลงเหมือนไม่เคยมีใครอยู่ที่นั่นเลย หลายวันต่อมา ตำรวจพบรถของกลุ่มวัยรุ่นจอดอยู่ริมถนน แต่ไม่พบร่องรอยของใครในบ้าน ในกล้องวงจรปิดทางเข้าหมู่บ้าน เจ้าหน้าที่เห็นภาพกลุ่มวัยรุ่นเดินเข้าไปด้วยกันเจ็ดคน แต่ภาพสุดท้ายก่อนกล้องดับ กลับมีเด็กหญิงในชุดกระโปรงเปื้อนเลือด เดินตามหลังเป็นคนที่แปด บ้านพักร้างบนเนินเขาเงียบสงัดมานานเกินสิบปี ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้แม้ในยามกลางวัน ตัวบ้านไม้สองชั้นหลังใหญ่ถูกปกคลุมด้วยเถาวัลย์หนาแน่น หลังคาผุพัง หน้าต่างแตกกระจาย ฝุ่นหนาทึบเกาะแน่นตามบานประตูและผนัง ทุกอย่างเงียบงันจนรู้สึกได้ว่าที่แห่งนี้เคยมีบางสิ่งหายไปอย่างไม่มีคำอธิบาย ครอบครัวสุดท้ายที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อ สิบสอง ปีก่อน ไม่มีร่องรอย ไม่มีศพ ไม่มีแม้แต่คราบเลือดหรือหลักฐานการต่อสู้ ทุกคนในหมู่บ้านต่างเล่าขานเรื่องราวของบ้านหลังนี้ด้วยความหวาดกลัว บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องของเด็กในเวลากลางคืน บางคนบอกว่าเห็นเงาคนยืนอยู่หลังม่านหน้าต่างชั้นสองที่ควรจะไม่มีใครอยู่แล้ว แต่สำหรับกลุ่มวัยรุ่นห้าคน เรื่องเหล่านี้คือความตื่นเต้น คือโอกาสจะได้พิสูจน์ความกล้า และเพิ่มยอดไลค์บนโลกออนไลน์ พวกเขาตัดสินใจจะทำพิธีเรียกวิญญาณในบ้านหลังนั้น พิธีที่อ่านเจอจากเว็บบอร์ดลึกลับแห่งหนึ่ง และมั่นใจว่าเป็นเพียงแค่เกมท้าทายธรรมดา ในคืนเดือนดับ แสงไฟจากโทรศัพท์มือถือสว่างวาบในความมืด ขณะกลุ่มวัยรุ่นเดินเข้าสู่ตัวบ้าน กลิ่นอับของเชื้อราและไม้ผุแตะจมูกทันทีที่เปิดประตู พวกเขาเดินผ่านโถงทางเดินที่เงียบเชียบ ผนังมีรอยข่วนยาวราวกับมีสัตว์ใหญ่เคยพยายามหนีออกจากที่นี่ พวกเขาตั้งวงในห้องรับแขกชั้นล่าง ตรงกลางมีเทียนวางเรียงเป็นวงกลม เอกสารพิธีถูกวางไว้ตรงกลาง กระดาษเขียนด้วยลายมือแปลกตา ทุกคำสั่งถูกปฏิบัติตามโดยไม่มีคำถาม แม้หัวใจจะเริ่มเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล พิธีเริ่มขึ้นเมื่อเข็มนาฬิกาชี้ตรงเที่ยงคืน เทียนทุกเล่มถูกจุด มือทั้งหมดวางบนกระดานไม้เก่า เสียงลมเริ่มพัดผ่านรอยแตกร้าวของบ้านไม้ อย่างไม่มีที่มาที่ไป เหมือนเสียงกระซิบเบาๆดังก้องในหู ราวกับมีใครกำลังอ่านบทสวดจากอีกฝั่งหนึ่งของมิติ จากนั้นเทียนเล่มหนึ่งก็ดับไปโดยไม่มีลม ไม่มีใครเป่า มันแค่ดับลงเอง แล้วเสียงหัวเราะเด็กๆก็ดังขึ้นจากมุมห้อง เสียงหัวเราะของเด็กหลายคน เสียงใสๆที่ควรจะไร้เดียงสา แต่กลับทำให้ทุกคนรู้สึกหนาวไปถึงขั้วหัวใจ แสงไฟเริ่มกระพริบ เสียงฝีเท้าเล็กๆวิ่งวนไปรอบวงเทียน ไม่มีใครลุกหนี ไม่มีใครพูดอะไรออกมา พวกเขานั่งนิ่ง ขณะเสียงหัวเราะดังขึ้นเรื่อยๆ แปลเปลี่ยนเป็นเสียงร้องไห้ และกรีดร้องก้องกังวานทั่วบ้าน ประตูห้องชั้นบนเปิดเองอย่างแรง เสียงประตูไม้กระแทกผนังดังก้องลงมาตามบันได ภาพเงาเล็กๆของเด็กสามคน ค่อยๆปรากฏบนบันไดทีละขั้น ใบหน้าไม่มีตา ปากยิ้มกว้างผิดรูป ร่างกายเบี้ยวคดเคี้ยว ไฟทุกดวงดับลงในพริบตา เสียงหวีดแหลมดังขึ้นจากทุกทิศทาง บ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนเหมือนกำลังจะพังลง กำแพงเริ่มร้าว เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังก้องรอบตัว พร้อมกับเสียงตะโกนที่ไม่เป็นภาษา เหมือนหลายเสียงกำลังแย่งกันพูด หนึ่งในวัยรุ่นลุกขึ้นวิ่งออกไปชนหน้าต่างที่แตกกระจาย แต่กลับถูกแรงลึกลับกระชากกลับมาด้านใน ประตูทุกบานปิดแน่น เหมือนถูกล็อกจากภายนอก พวกเขาถูกขังอยู่กับบางสิ่งที่มองไม่เห็น ในมุมห้อง เงาดำคลานขึ้นมาจากพื้น ค่อยๆปรากฏชัดเจนขึ้น เป็นเด็กแสยะยิ้มและเดินวนรอบวง สายตาที่ไม่มีในตามองตรงมาอย่างพวกเขา จากนั้นเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากห้องใต้บันได เสียงลากโซ่ เสียงของกระทบกันเป็นจังหวะ ช้าๆ แต่หนักแน่น และใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ประตูบานเล็กใต้บันไดค่อยๆเปิดออก เผยให้เห็นร่างบางสิ่งที่สูงผิดมนุษย์ ผิวซีดเผือด แต่กลับมีดวงตาแดงสว่างวาบ มันก้าวออกมาพร้อมกับเสียงของเด็กอีกสามคนกรีดร้องตามหลังอย่างพร้อมเพรียง และทันใดนั้น มือทุกมือในวงก็ถูกแรงบางอย่างกดแน่นกับกระดานไม้ เล็บเริ่มจิกทะลุผิวหนัง เลือดไหลหยดลงบนไม้เป็นจังหวะ เสียงหัวเราะของเด็กกลายเป็นเสียงสะอื้น แล้วกลับกลายเป็นเสียงคำรามแหลมสูง เสียงวิญญาณมากมายที่ตะโกนประโยคเดียวกันว่า ช่วยเราด้วย แต่ไม่มีใครช่วยได้ ร่างของหนึ่งในกลุ่มถูกยกลอยขึ้นกลางอากาศ และปล่อยลงกระแทกพื้นอย่างแรง เสียงกระดูกหักดังชัดในความเงียบ อีกคนวิ่งหนี แต่พอลงบันได บันไดก็กลายเป็นปล่องลึกที่ไม่มีจุดสิ้นสุด ร่างของเขาหายวับไป ท่ามกลางเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยินอีก อีกสองคนพยายามกระโดดออกหน้าต่าง แต่สิ่งที่พวกเขาเห็นกลับไม่ใช่สนามหญ้า แต่เป็นสุสานเก่าที่หลุมศพเริ่มเปิดออกทีละหลุม มือเน่าเปื่อยค่อยๆยื่นออกมาจากใต้ดิน กวักเรียกพวกเขาให้อยู่ต่อ ในที่สุดทุกอย่างก็เงียบลง บ้านทั้งหลังกลับมาสงบเหมือนไม่เคยมีใครเข้ามา ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีร่องรอยของพิธี จนกระทั่งชาวบ้านคนหนึ่งที่เดินผ่าน ได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังลอดออกมาพร้อมเสียงขูดเล็บบนไม้ ในทุกคืนเดือนดับ หากใครกล้าเข้าใกล้บ้านหลังนั้น พวกเขาอาจได้ยินเสียงร้องของเด็กที่ขอความช่วยเหลือ เสียงหัวเราะในความมืด เสียงฝีเท้าเล็กๆที่วิ่งไปรอบตัว และหากเข้าไปใกล้พอ บางทีคุณอาจได้เป็นแขกคนใหม่ในพิธีเรียกวิญญาณ